遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หายเนมกัน เฮ้ย ใครทำอะไรวะ โอ้ย แต่งตัวแบบนี้ไม่มีใครสนใจเนี่ยแปลก ดูดูตัวละครผมดิ คนดูดูดิ ดูดิ แม่งพร้อมงับเหยื่อ มองหน้า
ไอตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยว่ากูเห็บหมากูโกรธมากอืมแค้นเลยโดนด่าว่าเห็บหมา
ไออันได้เกมได้เลยค่ะโปรโมท
อุ้ยแมลงสาบ
แมงสาบอ้วน
อืมไม่ให้เดินหนีด้วย เออตายล็อกอืม อืม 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 เอาให้ร้องเอาให้ร้อง
แบบใจเย็น
เฮ้ยอะไรอะ
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
ๆไอเห็บหมาอยู่แต่ว่าเอาเห็บหมา
พี่กูแสบตา
เฮ้ย
เออเห็บหมาเห็บหมา
อืมยกตูดใส่เลยอืม เฮ้ย ไม่จริง
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้โห อืม ไม่น่ารังเกียจจริงเลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเป็นไรเอาเอาโอ้ยเอาโอ้ยโอ้
มีแต่คนเกลียดเรา
ว่าไง
หวั่นไส้ว่ะคนดู
อะไรนะ ทำไมพาผมไปไหนอ่ะเอาเว้ย
ไม่พูดเลย
ไม่ไหวแล้วกูฟ้องแม่กูแน่อย่ายิงกูแล้วกูไม่เกิดด้วยไง
เออว่ะแม่งโคตรได้ผลน่ะ แบบว่ายิงยิงด้วยปืนฟีดใช่ป่ะคนดู แล้วก็ แช่ด้วยแล้วก็เอาไฟฉายจี่หน้า แทบขอร้องชีวิต
เฮ้ย เห็ดเฮ้ยไม่ใช่ ปีเตอร์ปีเตอร์เดนแมน
อ๋อนึกว่าแมงแมลงเต่าทอง ไม่ใช่แหละ โอ้ยเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย แสงสีขาวสว่างจ้าเลย
อืม
ผมว่าผมว่าไอ้แมงสาบนี่แน่นอนเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมัน
วองอะไรเมื่อกี้ดิทาอะไร
อยู่นี่หว่า
ฮะ
ไม่ใช่แล้วพี่
เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ดิทาอะไรอืมอืมอืม
โดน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 ว่าโดน
อืม
โดน
อืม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 เมื่อกี้ดิทาเหรอดิทาเหรออืม
พี่อย่าเลยผมขอโทษ
มันอยู่ที่แมลงสาบ
มาหาไอ้บิด
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแมลงสาบแดงแมลงสาบแดง แมลงสาบจมแมลงสาบจม
แมลงสาบเว้ยไปด้วยพี่
รอด
แมลงสาบกินข้าวผมได้ไง
ไม่ไม่อันนี้
ไม่มี creator พี่ อยากกินสิพี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่ซีโฟพี่
ว้าย
ตรงไหนก็โดนด่าไอ้ควายเออ พ่อเล่นอะไรอย่างเดียว
เจอได้เลย ลุมด่าด้วยโคตรเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยพ่อมึงนี่ไงเขาถึงเอาของ creator ออกก็มึงเลื้อนไง
อืมอืมอืมนินทาแล้วอืม
creator ปะเนี่ย
เอาไม่งั้นแอดมินไปทำมาทำไมเล่าของเล่นเอาไว้แกล้งคน อืม
เฮ้ยพี่
ไม่งั้นเขาจะทำของเล่นแกล้งมาทำไมอืม
ได้ครับ เฮ้ย เอ้าเดี๋ยวอย่าฟีดอย่าอย่าอย่าฟีดอย่าฟีด
อย่าอะไรยิงไปแล้ว
เฮ้ย
พี่ออกให้ผมก่อน
ได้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 
ปวดปวดปวดพี่ปวด
เอาให้ก่อน
แล้วแล้วยาฮู อืม มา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  เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยหมูเด้ง
แมลงสาบ
มองกูเป็นหมูเด้งได้ ทำอะไรกันน่ะ อ้าวโอ้ยอยู่ที่กันที่เองไอชุดเบนเทน มานี่ดิไอกางเกงเบนเทนทั้งหลาย
แบกิน
อยู่นี้แต่วันเนี้ยกินตดอยู่ในเจ้าลมเอ่ยช่วยลมพัดกินตดไป
กินกินขนม
พี่ชอบผู้ชายเหรอพี่ฮัลโหลพี่พี่ชอบผู้ชาย
โอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
ทำยังไงเนี่ย
โอ้ยพ้องมึงนี้
โดนด่าพ่อเลยกู ชอบ reaction อย่างเลย reaction นั่นโคตรได้อะ มีคนด่ากันปะมีคนด่ากันปะหากันโอ้โหแหล่งรวมอืมันต้องมีแล้วแหละสักคนหนึ่ง โหเพลงแม่งโคตรเก่า
กินข้าวบ้างนะเชื่อ
อันนี้เพื่อนผมเอง
อ๋อ
โยทาโร่
เก็บหรือแมลงสาบ
อืม อืมตี เอาให้ทรมาน
ชิวๆโอ้ช่วยเห็นแสบตาเลย
เอ้ยใครบอกชิวๆวะอืม
ชิว
สายจีนไอ้อะ
เออ อืมอืมมาดูอะไรมาดูอะไร
ทับ อาร์ อี เธอทับ อาร์
เจ้าปรับ
อีดีกว่า
ขำอะไรขำอะไรอืมอืมอืม อืมอืมหนีเหรอหนีเหรอเอาดิวงใหญ่กว่าเอาดิวิ่งทันอ่ะเอาดิมี วี พี เหมือนกัน
โอ้ย
ขาวขาว สั่งด้วยอ่ะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
อ้าวได้ไปก็ได้แล้วแหละสุดท้ายก็ต้องรีตัวละครอยู่ดี
แมงสาบนี่ แมงสาบนี่ใครอ่ะ
โอ้ติดระเบิดใส่ด้วยโอ้ทีนี้ว้าวุ่น
อ่ะผมไม่ได้ ปล่อยผมเร็ว
ตัวละครเฉย
ตกได้ไงวานตกได้วานตกได้ไปหาดิมันตกได้ มีคนได้แล้วมีคนได้แล้วสามคนน่ะ ไม่รู้ว่าดอก มันหาได้ก็แอดมินเขาก็บอกอยู่ว่ามันตกได้ เออมันมันให้มันน้อยอะไรเนี่ยอยากได้เปล่าอยากได้ป่ะดิ โอ้ไม่ได้ใช้นานเป็นงู
เอ้ย
โอ้
ตะกี้นี้อยากเห็น
เป็นระเบิดแล้วเป็นระเบิดแล้ว